ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พบกับ MosMinecraftTV นะ วันนี้เราจะมา วันนี้เราจะไป Nether Fortress กันนะฮะ ซึ่งแปลไทยก็คือปราสาท Nether นั่นเองนะฮะ สวัสดีกันหน่อยนะฮะ คุณคุรุซ่านะฮะ
คุรุสะฮะคุรุสะ
คุณคุรุซ่านะ เป็นคน
คุรุสะฮะ
วันนั้นผมเล่นดึก คุณคุรุซ่าเนี่ยนะครับ ช่วยไปหา Nether กับผมนะฮะ
คุรุสะครับ
ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะ คุณคุรุซ่านะ ที่ช่วยไปหา Nether กับผมนะ
บอกว่าคุรุสะ
นั่นแหละ เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกัน <laughs> มันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ปะล่ะ
เอ้ยมอสทำไมมีรูวะ
ฮะ
รูกระจกเนี่ย
รูกระจกคืออะไรครับ เอาใครไปตี
เนี่ยมันแหว่ง
ใครไปตีล่ะ
ไม่ใช่กูนั่นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำได้ ถ้ามีสีขนแกะ ต้องหาดอกไม้สีเหลืองอะ ช่างมันไป Nether กันก่อนไป ลืมกินอาหาร เอามอสแล้วมีขนมปังวะน่ะ
ไม่มีอ่ะ
เอาไว้นี่ไปก่อนไป
แตงโมโอเค
เอานี้ไปด้วย เอาไปครึ่งนึง ไป
โอเคขนมปัง
ตึบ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 จึ๊บเข้ามาทางนี้ รอก่อนอ่ะ เข้ามาเลย เสร็จแล้วเราก็ไปทางนี้นะ ทำเป็นการทำทางไปเรียบร้อยนะ พอดีผมไม่ได้อัดรายการโถ ไม่ได้ใช้ game mode ด้วยนะครับ ใช้ Survival เนี่ยนะครับ ตายทั้งหลายรอบนะฮะ ตกตายตกตายนะส่วนมาก
เจอปลากระโฮด้วยนะฮะ
ปากกาโฮนะ พี่แท็กเรียกนะ เรียกตามพี่แท็กมั่งนะ โอ้ย ก้อนทอง หวังมันคงไม่ตีเราแล้วนะ ไม่ตีเราแล้ว มอสอย่าไปตีเลยนะ <laughs> ขอร้อง ไปไหนแล้ววะเนี่ย
อ้าวกูนึกว่ามึงอยู่ข้างหลังเลยเนี่ย
เดินมาแล้ว เราเดินมาข้างล่างแล้ว
เหรอ
ตัวเกมมันมี Optifine อยู่นะ ตัวเกมอะ มอสต้องลงใหม่ มันจะมีคำว่าซูมให้อ่ะ เราก็ปรับเป็นตัว Z อะไรก็ได้อะ เราปรับได้ มีมอด Optifine อยู่ ซึ่งมันแถมให้กับ Too Many Item เนี่ยเต็มเลย แต่ Too Many Item ไอ item
ไอ้ท
item เรากดไม่ได้นะเห็นไหมมันจะเขียนว่า don't use อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะ เดินตามท็อตมาเลยครับผม ได้ทำการปักท็อตไว้เรียบร้อยนะ ไม่ได้ทำสัญลักษณ์แต่อย่างไรนะครับ มาตามหาคนสองคนนะ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลยนะ ส่วนมากจะออฟไลน์กันไปหมดนะ
ส่วนมากยังไม่ตื่นฮะ
ไม่ใช่ไม่ตื่นนะ เมื่อตอนกลางคืนอะจำได้ป่ะ ที่เรามาหากันตอนกลางคืนอะ
คุณปู่เขานี่จะเป็นคนนอนหัวค่ำนะฮะ
ขอบนี่มาโอ้โห ก้อนทอง ก็ขอบคุณคุณคุรุซ่ามากเลยนะ
เดินบน
คือชื่อเล่นชื่อหมอนะ ชื่อเล่นเหมือนผมเลยนะ ไม่รู้จะเอามา ไม่รู้ใครเอาตามใครนะฮะ
เฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยเจอปากกา
ไหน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  ธนูเรามีอยู่ เฮ้ย ธนูเราเก็บไปแล้ว โอ้ ไม่ไหว <laughs> ธนูเราเก็บไปแล้วอะ ไป
ไม่วะ
ไปเถอะ เป็นไงแล้วก็ไม่เจอปลากระโฮอยู่แล้วล่ะ กระตุกอ่ะ
โอ้โหจี้นี้แม่ง
อ่ะ ตรงมาทางนี้ระวังลาวากันด้วยนะครับ
จี้นี้แม่งอูแวะมาเลยอ่ะ
ลืมขุด แก๊ส อย่าถามนะว่ามันเป็นตัวอะไรนะ มันเป็นตัวลอยฟ้าได้นะ มันคือตัวร้องไห้นะ ตัวชอบร้องไห้นะ อันนี้ก็ เป็นตัวที่ชอบร้องไห้นะ แบบร้องฮือฮือฮือ มอสบีท็อตไหม
ไม่มีว่ะ
เอาไปชุดหนึ่ง กับอีกครึ่งชุด เอาไป โอเค วิ่งตามท็อตไปเลยครับผม ระวังนะครับตรงนี้ เอ้ย dispenser มาจากไหนเนี่ย เราลืมเก็บใส่กล่องมาใช่ไหมเนี่ย เสร็จแล้วลงมาทางนี้ฮะ อยากซ่ากระโดดตกลงไปก็แล้วแต่นะฮะ เนี่ยครับ ปราสาท Nether นะที่เรามาเจอกันนะฮะ เราก็ทำการเรียบร้อยนะฮะ มันไม่เกิดอ่ะ อ๋อ พูดปุ๊บเกิดปั๊บเลยนะฮะ เราก็จะมาเอาแท่งเหล็กกันนะครับ เดี๋ยวไป เอ้ย จะจุดทำไม
มันได้สว่างไง
สว่างอะไรเรา สว่างไม่เป็นไรหรอก ปักทอแค่เดียวก็พอ
เอาจุดไฟเผาตัวเอง
<laughs> ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ ควายนะฮะ โอ้ย กินขนมปังก่อน นั่น มันมาแล้วครับ แล้วมันก็ร้องไห้ต่อ
พี่ซอมบี้มันเข้ามาแล้ว โอ้ยนั่นไง
มาทางนี้มาทางนี้มอส ชื่อดันเหมือนกันอีกโอ้จะทิ้งเขาทำไมเนี่ย
นั่นไงวะ
มาทางนี้มาทางนี้ อยากเจอ Wither ไหม Wither skeleton อะไม่ใช่ Wither boss นะเว้ย Wither boss ไม่อยู่ใน Nether มั้งน่าจะ เพราะเราไม่เคยเจอใน Nether เลย รวดกันโอ้ยกระตุก ตอนนี้เราเปิดเสียง
ไหนลองขึ้นชั้นนี้ไป
player ให้สุดก่อน Wither เอาปิดไปเลย
มอส
บล็อก
game mode ก่อนไหม
ทำไมเอ่ย
มันต้องอุดรูลาวาด้วยนะข้างบนเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เราไปตามหาปราสาท Nether ไง เฮ้ยปราสาท Nether อยู่ตรงนู้นนี่หว่าไปทางนู้นไป
ไหนวะ
ทางนั้นแหละไปเลยตรงมาเลยเดี๋ยวเราจะทำป้ายเนี่ยนั่นแหละเดินไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งแล้วก็โดดอ่ะมันจะเร็วขึ้น แต่ความหิวมันก็หิว เนี่ยฮะมันจะมีกล่องเชสอยู่อะมอสหยิบไปเลยฮะ เดี๋ยวค่อยมารวบรวมกันในบ้านนะฮะ หยิบไปเลยฮะเจอกล่องที่ไหนหยิบไปเลยฮะ อะไรเอ่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เราเจอ เอากล่องไปด้วยดิ เอากล่องไปด้วยโอ้ย
เออ
<laughs> เราชอบมันก็อย่างนี้แหละตัวมันใหญ่นะฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้ย ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
มืดข้างในมันมืด
เดี๋ยวเปิด brightness ก่อนนะฮะ ก็ brightness 100% แล้วอะ เราอยากให้มันมองเห็นก็เปิด16ไปเลย เราคอมเราแรมดีอยู่แล้ว เอากล่องไปด้วยขุดกล่องไปด้วย
อันนี้มันมีต้น Nether อยู่
นั่นแหละนั่นแหละใจกลางเมืองฮะ
มันมีหลายใจกลางเหรอ
มีต้อง3 ใจกลางใช่ไหมฮะ
ผมเห็นไอ้ ไม่รู้อะผมเจอหลายใจกลางเหลือเกิน
โอ้โห ที่รู้นะตอนนี้เฮ้ยเจอแล้ว เราไม่ต้องขุดมันไปนะฮะ เพราะว่าที่บ้านเรามีอยู่แล้วนะเราทำการเสกมานะฮะ โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ผม มอสอยู่ไหนฮะ
รู้สึกเหมือนมีลาวาอยู่ข้างบนนะฮะ มีลาวาอยู่ข้างบนนะ
รู้ไหมครับผมอยากได้อะไรตอนนี้
อะไรครับ
ยามองคืน
ฮะอ๋อยามองกลางคืนเหรอฮะ
ยาม
หยิบ chest มาด้วยนะถ้าเนี่ยถ้าเจอ chest ก็ทุบ chest มาเลยนะ
มีชั้นบนด้วยครับผมขึ้นมาดูชั้นบน เหมือนจะมีด่านฟ้านะฮะแต่มันก็เป็นโดม
ไม่ใช่เป็นโดมฮะมันคือทางตันนะฮะ
ใช่ครับ
ทาง
มันไม่เปิดท้องฟ้า Nether ให้ดูด้วยนะฮะ
ก็มันเป็นทางตันอุ้ยกระตุกครับผม
แล้วก็ชั้นบนอีกฟากหนึ่ง
เนี่ยปะถ้าเจอปราสาท Nether นะจะมีลาวาอยู่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ
ผมเจอทางนะฮะแล้วก็มีลาวาขวางอยู่ ที่หมอบอกมีลาวาข้างบนก็น่าจะใช่ไอ้บนนี้แหละฮะ
โอ้ยถอนหมด
ผมจะทำไงให้เดินผ่านไปได้ดี
ถอนหมดครับผม ตอนนี้เราไล่ล่าหา chest ก็พอมั้งเราไม่ต้องปักทอสหรอก เลือดไม่ regen นะ เราเดินไปก็พอมั้งเราไม่ต้องวิ่ง เราเจอใจกลางปราสาท Nether แล้ว รู้สึกเหมือนมันเกิด
โอ้ย เสียดาย ลาวามันเผาคบเพลิงผมไป
อ้าว
ผมจะลอง วิ่งเสี่ยงข้ามลาวาดู
<laughs> ตกลาวาใช่ไหมครับ Swim in lava เกิดไหนฮะ
เกิดบ้านเสีย ฝนตกด้วย
ฝนตก เรามาเจอปราสาท Nether แล้ว
เราว่ายลาวาทำไม มอสจะให้เรากระโดดลาวาทำไม
คนตีน เราไม่ได้ให้เลยนะ ตอนนี้ท็อตหมดฮะตายมั่ง ตอนนี้ครับเริ่มกระตุกแล้วฮะ
ตอนนี้ใกล้มืดแล้วฮะ
ไปนอนก่อนฮะ
มืดแล้วด้วยฮะ
ไปนอนก่อนนะ ไปนอนก่อนครับ ชึบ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  เร็ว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 
มืดเพราะฝนตกนะ
โถ่เอ้ยยังไม่ถึง อีเออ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 
มันยังไม่กลางคืนผมบอกมืดนี่เพราะฝนมันตกนะ
ถุย ก็เราทอดไม่มีอยู่แล้วไง เอ้า อ๋อโดนไฟเผา เอ้ย ว่าอะไรนะ burn to อ๋อ แปลไม่ออกนะ แต่ความรู้สึกมันรู้ฮะ นี่คือคุณบ้านคุณคุรุซ่าโฮมนะ ถ้าเราตกไปนี่ตายนะ
เราต้องเดินอย่างมิดชิดฮะเวลาเข้าบ้านผม
สวัสดีนะครับ มอส เสียงฝนดังชัดเจนเลยป่ะ มอสปิดเสียงฝนฮะ ไปทำการที่ตั้งค่านะ
ปิดยังไงวะ
แล้ว
แล้วไงต่อ
ก็ Music and Sound นะ เพลงอ่ะส่วนพวกเกี่ยวกับพวกเสียงอะไรสักอย่าง มันจะมีคำว่าฤดูอยู่อ่ะ มันจะมีคำว่าฤดูอยู่อ่ะ
สภาพอากาศ
แหละ สภาพอากาศกดปิดไปเลยฮะ หรือถ้าเกลียดจริงๆก็กดปิดไปเลยฮะ
ทำไมถึงต้องปิดอ่ะ
มันเสียงมันจะได้ไม่หนวกหูเราฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะที่ติดตามชมนะฮะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำบ้านของคุณแอค
ตอนขอขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ